ครับสวัสดีครับผมไกด์ TWI สี่คูณสี่นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอชุดแต่งออฟโรดของเรานะครับชุดแต่งรอบคันของ D-Max สองพันยี่สิบสี่ เราได้ในรถในแบบคันนี้นะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยนะครับมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลย นี่คือกันชนหน้าของเรานะครับชื่อรุ่นว่า เอฟ ที ดับเบิลยู สองหนึ่ง Supreme Commando นะครับดีไซน์ทั้งหมดจะเข้ารูปอ่าครับตัวรถเรามีเป็นไฟ แอล อี ดี มีเราให้ไฟสี่ดวงอ่าแล้วทีนี้ไฟก็จะมีเป็นไฟเลี้ยว อ่าแล้วก็ไฟอีกไฟนึงเป็นไฟสูงหรือไฟหรือเป็นไฟตัดหมอกอยู่ที่การต่อของช่างได้เลยนะครับ ขาเราสามารถ support winch ได้เลยนะครับข้างในนี้รองรับการติดติดตั้ง winch ได้นะครับแล้วเราก็ให้ห่วงอ่าโอเมก้ามานะครับผม แล้วก็เราจะมีแผ่นกันแคร้งใต้ล่างนี้ให้ตรงกลางหนึ่งจุดแล้วก็ด้านข้าง โอเคต่อมานะครับเราจะมาแนะนำบันไดข้างครับตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่น เอส ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า Space นะครับอ่ามันจะมันจะเป็นทรงยาวเนี่ยครับขึ้นลงง่ายสะดวกมากนะครับและแข็งแรงมากนะครับผม แล้วต่อมาเราก็นำเสนอนะครับตัว roll bar นะครับตัวนี้ตัวใหม่เหมือนกันเป็น roll bar ชื่อรุ่นว่าคาเคนบาร์อันนี้จะเป็นแขนยาวดัดยาวไปถึงช่วงยาวฟุตกระบะของหัวเดียวเลยนะครับ roll bar เราก็จะให้ไฟนี้เป็นไฟเลี้ยว option เสริมแล้วเราก็มีแผ่นเพจพวกนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมมาสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำสีแดงหรือสีตามใจลูกค้าได้เลยนะครับ option เสริมก็คือเป็นไฟเบรกไฟ แอล อี ดี ด้านหลัง ออยู่ที่เราจะต่อว่าเข้าต่อไฟอะไรนะครับ ทรงสวยถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ และอันนี้ก็คือตัวกันชนท้าย Gen เจ็ด นะครับ ตัวนี้ดีไซน์เราล้ำล้ำมากครับล้ำล้ำที่สุดเป็นตัวพรีเมียมของเราเลยนะครับ รายละเอียดงานค่อนข้างค่อนข้างละเอียดมากครับผมแล้ว body มันก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับในการทำรายละเอียดงานของมันก็ค่อนข้างค่อนข้างมีรายละเอียดในการทำนิดนึงนะครับขามันก็ตามหลักทั่วไปนะครับประมาณหกมิลและ body ของกันชนก็ประมาณสามมิลนะครับกับเราให้ไฟ ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังมาด้วยแล้วก็เราก็ให้มีไฟไฟสองป้ายที่เป็น แอล อี ดี ด้วยครับแล้วก็มีห่วงสเกนโอเมก้าแล้วก็มีที่ลากห่วงข้างล่างนี้ของใต้กันชนด้วยนะครับแข็งแรงครับแข็งแรงครับตัวนี้สุดท้ายนี้แล้วครับเราจะมาทำความรู้จักกับรถนายแบบนะครับของเรานะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยนะครับครับสวัสดีครับครูโบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับครูโบนะครับหรือ KruDoi สี่คูณสี่นะครับได้ทำช่องเกี่ยวกับรถนะครับก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ไกด์นะครับ TWI นะครับวันนี้ ก็ได้มาที่โรงงานของพี่ไกด์เลยนะครับมาดูด้วยด้วยด้วยตาเลยนะครับก็เห็น การทำงานของทีมงานแล้วก็การออกแบบดีไซน์นะครับกันชนต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ กันชนหน้ารุ่นนี้นะครับของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ แมทกับกระจังหน้าแล้วก็ลงตัวมากนะครับสวยงามหลายที่ติครับ
ขอบคุณมากครับคุณโบขอบคุณมากครับ